สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อมวรางคณาในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ภาพที่กำลังแสดงอยู่นี้นะคะ เป็นภาพขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยค่ะ เริ่มกันเลยนะ อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 หรือถ้าเทียบเป็นพศก็จะอยู่ที่ประมาณ 1792 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีผู้นำอยู่ก็คือพ่อขุนศรีนาวนำถม และในเวลาต่อมาเนี่ยพ่อขุนศรีนาวนำถมก็สวรรคตนะคะทำให้บุคคลนี้ ขอมสปาโขนลำพงเนี่ยเข้ามายึดครองสุโขทัย เป็นเหตุให้พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช แล้วก็พ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยางเนี่ยตัดสินใจที่จะยึดดินแดนสุโขทัยคืนค่ะ ต่อมา อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยสามารถตั้งตนเป็นอิสระได้นะคะไม่ตกอยู่การปกครองของขอมแล้ว พ่อขุนผาเมืองก็ยกเมืองสุโขทัยนี้ให้กับพ่อขุนบางกังหาวนะคะ แล้วก็มีพระนามต่อมาว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต ซึ่งถือว่าเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรสุโขทัยค่ะ เรามาดูที่ปัจจัยที่ทำให้เกิดการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยกันบ้างนะคะครูขอแบ่งเป็นปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ปัจจัยข้อที่1เลยก็คือการขยายตัวของชุมชนสุโขทัย จากชุมชนเล็กๆนะคะ ก็มีการอพยพย้ายถิ่นจากผู้ที่อยู่ในชุมชนอื่นเข้ามา เกิดประชากรที่มากขึ้น แล้วก็มีการขยายตัวของเมืองนะคะ จากชุมชนเป็นแคว้น แล้วก็ขึ้นมาเป็นอาณาจักรในที่สุดค่ะ ปัจจัยที่2นะคะ ก็คือทำเลที่ตั้งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรและตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ครูเคยสอนนักเรียนนะคะ ตั้งแต่แรกแล้วว่า แหล่งอารยธรรมหรือว่าอาณาจักรสำคัญสำคัญมักจะอยู่ในบริเวณริมแม่น้ำนะคะ ทั้งนี้เนี่ยมันมีสาเหตุนะคะ อย่างเช่นข้อที่1เลย บริเวณริมแม่น้ำเนี่ยเป็นแหล่งอุปโภคแล้วก็บริโภคนะคะ อุปโภคก็คือเราใช้สอยน้ำเป็นหลักนะคะ บริโภคก็คือเรากินน้ำใช่ไหมคะ หรือว่าเอาน้ำมาใช้ในการหุงหาอาหาร อย่างที่สองก็คือว่าแหล่งน้ำนี่แหละเป็นแหล่งแห่งความอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์อย่างไรล่ะคะ เรามาดูกันในเรื่องของ พืชผักก่อน แหล่งน้ำสามารถทำให้เราเพาะปลูกได้ แล้วก็มีพืชพันธุ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้น ไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังเป็นแหล่งที่สัตว์ป่าลงมากินน้ำนะคะ แล้วก็ เป็นเจ้าสัตว์ป่าพวกนี้ก็มาเป็นอาหารให้กับพวกเราได้ เพราะฉะนั้นการอยู่ใกล้แหล่งน้ำจึงเป็น บริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ต่อมาประเด็นที่ 3 ก็คือเป็นแหล่งของการคมนาคมทางน้ำนะคะ เมื่อการคมนาคมทางน้ำสะดวก อาหารการกินพร้อมก็เกิด เส้นทางการค้านะคะ ก็คือเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดการค้าขายทั้งการค้าขายภายในอาณาจักรเอง แล้วก็การค้าขายระหว่างอาณาจักรด้วย ทีนี้ในบริเวณของอาณาจักรสุโขทัยเองเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำสำคัญของสุโขทัยสองสายก็คือ แม่น้ำยม แล้วก็แม่น้ำน่าน แม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านเป็น2ใน4แม่น้ำที่เป็นต้นกำเนิดแห่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อย่าลืมด้วยนะคะ ปัจจัยที่ 3 ปัจจัยภายในข้อที่ 3 ก็คือ อาณาจักรสุโขทัยเองมีผู้นำที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความสามารถ ยกตัวอย่างเช่น พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ที่สามารถกอบกู้สุโขทัยแล้วก็ตั้งตนขึ้นเป็นไงคะ ตั้งสุโขทัยขึ้นเป็นอิสระจากขอมได้นะคะ เมื่อมีความสามารถสิ่งที่ตามมาก็คือการได้รับการยอมรับจาก ชาวเมืองนะคะ ปัจจัยภายนอกบ้าง นอกจากปัจจัยภายในแล้วยังมีปัจจัยภายนอกที่ทำให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยสามารถสถาปนาตนเองขึ้นมาได้ก็คือขอมเริ่มเสื่อมอำนาจลง ซึ่งขอมในช่วงนั้นเนี่ยถูกปกครองโดย กษัตริย์พระองค์นี้นะคะ พระเจ้า ชัยวรมัน ที่ 7ต่อมาเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่ 7เนี่ยสวรรคตลง ก็ทำให้อาณาจักรที่เคยตกอยู่ในความปกครองของขอมเนี่ย แยกตัวออกมาเพื่อที่จะมาเป็นอิสระรวมถึงอาณาจักรสุโขทัยด้วยค่ะ ทีนี้เมื่อเกิดการแยกตัวของอาณาจักรต่างๆที่ขอมเคยปกครองเนี่ยก็มีการเขาเรียกอะไรนะตั้งตนขึ้นมาแล้วก็ สร้างฐานอำนาจของแต่ละอาณาจักรขึ้นมา แล้วอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็เป็นอาณาจักรหนึ่งที่มีอำนาจเข้มแข็ง ส่งผลให้อาณาจักรใกล้เคียงเนี่ยเกิดการยอมรับในอาณาจักรสุโขทัย แล้วก็มา ตรงนี้ค่ะ สวามิภักดิ์ ต่ออาณาจักรสุโขทัยนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ หัวข้อเกี่ยวกับการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็ปัจจัยในการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยวันนี้นะคะมีการบ้านแค่1ข้อเองเป็นคำถามทบทวนความรู้ที่ครูได้สอนไปนะคะ คำถามมีอยู่ว่าทำเลที่ตั้งของอาณาจักรสุโขทัยส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรได้อย่างไรนะคะประเด็นนี้นะคะนักเรียนดูคำถามดีๆครูดู ครูเน้นให้แค่คำว่าทำเลที่ตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องไปดูว่า อาณาจักรสุโขทัยนะคะ มีทำเลที่ตั้ง มีตำแหน่งอย่างไรนะคะ ตำแหน่งทำเลที่ตั้งนั้นส่งผลต่ออะไรบ้าง ส่งผลต่อความอุดมสมบูรณ์ไหม มีเป็นไงคะ ความสะดวกในการคมนาคมไหม แล้วก็ประเด็นอื่นๆอีกที่นักเรียนจะสามารถวิเคราะห์ได้ แล้วก็ตอบมาว่าประเด็นที่นักเรียนไปคิดนะคะ มีส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองอย่างไร ตอบมาสั้นๆให้ได้ใจความไม่ต้องเขียนมาเยอะนะคะ ครูจะดูที่ความคิดของพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองดีเป็นพิเศษนะ กินร้อนช้อนของเราเองจะไปไหนมาไหน อย่าลืมใส่แมสทุกครั้ง แล้วก็ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย สวัสดีค่ะ